สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับพี่น้องสู่บ้าน at วันวัน มือนิพาครับหมูอ้วนครับหมูอ้วนลอยโลครับ มาเก็บงานนะครับพี่น้อง มาเก็บงาน กำลังต่อไฟนะครับหมูอ้วนกำลังต่อไฟ จัดไปครับพี่น้อง ไฟหกหลอดนะครับ เป็นตู้โชว์นะครับเพื่อนๆเป็นตู้โชว์นะครับ สวยๆกับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีๆลมเย็นๆมื้อนี้พี่น้อง มาเก็บงานนะครับ ตรงนี้เป็นตู้โชว์นะครับวาง ศาลเจ้าก็ได้นะครับพี่น้องชั้นล่างวาง นกปกซิ่วแล้วแต่ เราจะวางนะครับพี่น้อง นี่ ตั้งองค์พระก็ได้นะครับเจ้าแม่กวนอิมก็ตั้งได้ ด้านล่างกับไฟนะครับหกดวงนะครับพี่น้อง มี ปักคุ้มให้เรียบร้อย บรรยากาศช่วงนี้ มื้อนี้เริ่มเย็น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 พี่น้องเย็นเย็นเย็นสุดยอด มาเก็บงานนะครับอืม ต่อเรียบร้อยนะครับ เข้าไฟเรียบร้อยลองไฟนะครับ มื้อนี้มากับหมูอ้วนสองคนครับพี่น้อง ไฟสวยๆดาวไลนะครับ ช่องบนช่องล่าง สวิตช์จัดไป ปิดเรียบร้อย สวิตช์คุ้มนะครับพี่น้องเปิดได้ทีละดวง ไปครับพี่น้องเที่ยงแล้วลงไปกินข้าวกันครับ บรรยากาศนะครับ กินในบ้านนะเกรงใจเพื่อนพี่น้อง เอาบรรยากาศข้างกำแพงนะครับข้างรถนะครับ วิวดีๆ บรรยากาศดีๆ มื้อนี้ได้ยังกินน้ำพริก เมนูครับพี่น้อง โอ้ผัดกะเพราพี่น้องเต็มจานเลย มื้อนี้หมูอ้วนจัดสามจานแน่ๆพี่น้องตักสามรอบนะครับจานเดียว ต้มจืดมาแล้วครับพี่น้อง ต้มจืดนะครับนี่ต้มจืด แซ่บๆ ต้มจืดเต้าหู้นะครับพี่น้องพิสูจน์ น้ำมันไหลเกินไปเทราดเขาพี่น้องเป็นข้าวต้มไป เมนูง่ายๆ ง่ายๆแซ่บๆสองคนพี่น้อง กำแพงทางกระเอียงนะครับเอามะนาวรองไว้ เอามะนาวรองนะครับ เป็นพื้นปูนนะครับเอียงนิดนึง หม้อข้าวพี่น้อง หุงมานะครับหุงมา หุงข้าวมาจัดเองกินเอง ตักไป ออกไปแล้วนะครับ มาครับพี่น้อง ต้มจืดนะครับ ซี่โครงต้มซี่โครงพี่น้อง มะระนะครับ จัดไปนะครับกับหมูอ้วน แซ่บๆนำกัน มีไข่ดาวน้ำไข่ดาวน้ำพี่น้องไข่ดาวด้วย ไข่ดาวคนละสองฟอง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน มือเดียวนะครับคาบเดียวพี่น้อง มาครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เพื่อนๆ YouTube นำกัน มากินข้าวเที่ยงครับ กับบรรยากาศครับแซ่บๆเด้อ อยู่ข้างรถพี่น้อง ข้างรถ บรรยากาศให้พี่น้อง มาลุยงานกันสองคน กับข้าวสี่หาอย่างพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง บ่แซ่บมื้อนี้สิไปแซ่บมื้อใด จัดไป กะเพรานะครับน้ำข้นๆนะครับราดข้าวสุดยอด ต้มจืดมะระกะโอ้ยมะระขมอำลำพี่น้อง มื้อนี้ให้หมูอ้วนจัดหนักพี่น้อง คักๆแซ่บๆครับอืมมะระต้มไปเปื่อยพี่น้องเอ้ยคักๆ มื้อนี้มาลุยงานกันสองคนเก็บงานนะครับพี่น้อง เสร็จก็จะได้กลับนะครับไปต่ออีก กับบรรยากาศนะครับการ ลุยงานเก็บงาน แซ่บๆพี่น้องกินแล้วพักผ่อนแป๊บนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กัน แอดวันๆก็ ไปเยี่ยมเยียนนะครับเพื่อนๆ ไปช้าก็ไปนะพี่น้องนะ บางทีอาจจะไปไวบางทีก็ไปช้าแล้วแต่จังหวะนะครับต้องขออภัย มาครับกินข้าวนำกันแซ่บๆ คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ